เย็นไหม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระธาตุดอยตุงนะครับ พระธาตุสำหรับคนเกิดปีกุลเลยไป
ดินแดนสวรรค์ เคยฝันไปแอว
อ้ายกับน้องแก้วไปแอวดอย
บอกคิดดอย
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ก่อนเจอ
ก็คือพระธาตุดอยตุงนะคะ จริงๆก็ จากเส้นทางที่เราเดินทางขึ้นมานะคะ ก็ขับรถขึ้นมาเนาะก็ใช้เวลาไม่นานมากค่ะ เส้นทางก็อาจจะคดเคี้ยวแล้วก็ชันนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้ยากมากเกินไปนะคะ จังหวะแรกที่เราเอารถมาจอดที่ลานจอดรถนะคะ วินาทีที่เราเปิดประตูออกมาแล้วเราได้สัมผัสกับอากาศนี่ค่ะ มันเย็นสบายมากๆเลยนะ ก็รู้สึกว่ามีทั้งความเย็นสบายเงียบสงบนะคะ แล้วเราก็จะเดินขึ้นบันไดพญานาคมา ก็จำนวนขั้นก็ไม่มากค่ะ อาจจะแค่หอบๆนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ ไม่มากเกินไปสำหรับแรงศรัทธาเนาะแล้วก็การที่ได้มากราบพระธาตุดอยตุงนะคะ ก็เผอิญว่าตนเองนะคะ เกิดปีกุลพอดีนะคะ พระธาตุดอยตุงก็เป็นพระธาตุประจำปีนักษัตริย์ปีกุลนะคะ
วัดดอยตุงวัด
ก็ได้กราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยนะคะ ก็ถ้าใครเป็นปีกุลหรือจริงๆจะปีอื่นๆก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะขึ้นมาได้ ก็มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย แล้วก็สัมผัสบรรยากาศด้วยนะคะ ก็จะมีเมฆวันนี้นะคะ คือโชคดีมากก็คือว่าคนไม่เยอะมาก แล้วก็เมฆหมอกก็จะแบบเบาๆจางๆนะคะ บรรยากาศนี่คือแบบดีมากค่ะ
วัดเจตุงวัดโตกลาง วัดช่องลมวัด
นี้เรามาอยู่